สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านค่ะ มาชมบ้านนอกโครงการบึงกุ่มค่ะ ที่นี่ตั้งอยู่ที่ลำปะทิวลาดกระบังกรุงเทพมหานครค่ะสำหรับใครที่อยากจะได้บ้านนะคะ ที่เป็นโครงการบ้านเดี่ยวนะคะ เดินทางได้อย่างสะดวกสบาย และอยู่ในย่านของลาดกระบัง ตามโบไปชมในคลิปนี้กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับบ้านหลังที่โบจะพามาชมกันนี้นะคะ อยู่บ้านเลขที่ สี่หนึ่งศูนย์ทับหนึ่ง ค่ะ เป็นบ้านขนาด สอง ชั้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถค่ะ ขนาดพื้นที่บ้านนะคะอยู่ที่ สี่สิบ ตารางวาค่ะ ในตัวบ้านนี้นะคะ เดินเข้ามาปุ๊บค่ะ จะมีประตูเชื่อมต่อในตัวบ้าน เดินเข้ามาได้ถึง สอง ทางค่ะ จะเป็นส่วนพื้นที่นะคะที่ต่อเติมบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านตรงนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้คุณสามารถนะคะทำเป็นที่รับรองแขกก็ได้ หรือว่าใครที่ชอบออกกำลังกาย มุมนี้นะคะสามารถวางเครื่องออกกำลังกายได้ค่ะ และก็เชื่อมต่อกับบริเวณด้านหลังของตัวบ้าน ซึ่งเรามีการต่อเติมนะคะ ไว้เป็นห้องครัวรองรับครัวไทยได้ พร้อมกับหนึ่งห้องน้ำที่อยู่ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ หากเดินเข้ามาในตัวบ้านนะคะ ที่เชื่อมต่อกับประตูด้านหน้าของตัวบ้านเลยค่ะ เราจะเจอกับห้องโถงแบบนี้ โถงตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้ หรือว่าเป็นห้องรับแขกก็ได้ค่ะ สามารถ built in เฟอร์นิเจอร์ จะวางเป็นชั้นวางทีวี ตู้โชว์ หรือว่าจะวางเฟอร์นิเจอร์อย่างโซฟาขนาดใหญ่ก็ได้เหมือนกันค่ะ และก็ยังมีพื้นที่ส่วนด้านหลังนะคะ ซึ่งตรงนี้คุณสามารถวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ก็ได้ค่ะชั้นหนึ่งตรงนี้ยังมีอีกหนึ่งห้อง ห้องนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบไปชมกันดีกว่าค่ะ ชั้นหนึ่งค่ะจะมีหนึ่งห้องนอนตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วห้องนี้คุณสามารถทำเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุก็ได้ หรือว่าใครนะคะ อยากจะให้ห้องนี้นะคะทำเป็นอย่างอื่นจะเป็นห้องพระ หรือว่าห้องทำงานก็ดีเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ค่ะ และที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ บริเวณด้านใต้บันไดนี้ค่ะ เราทำเป็นห้องเก็บของที่คุณสามารถเก็บของที่ไม่ได้ใช้ได้นะคะทำให้บ้านเนี่ยดูกว้างแล้วก็ดูสะอาดมากขึ้นด้วย ทีนี้ตามโบขึ้นไปชมชั้นสองกันดีกว่าค่ะ เดินขึ้นมาถึงชั้นสองตรงนี้นะคะ เราจะเจอกับพื้นที่ว่างตรงนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ คุณสามารถวางเป็นมุมนั่งเล่นก็ได้ หรือว่าใครอยากจะวางเป็นหิ้งพระก็เหมาะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้จะหันไปบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านพอดีเลยค่ะ สำหรับห้องนอนด้านบนชั้นสองจะมีทั้งหมด สอง ห้องนอนค่ะ ห้องนอนแรกที่โบพามาชมกันตรงนี้ จะอยู่ในส่วนของด้านหน้าตัวบ้าน ห้องที่นี่นะคะสำหรับบ้านหลังนี้เขาออกแบบมาดีมากๆค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาออกแบบมาให้มีหน้าต่างทั้งมุมด้านหน้าและมุมด้านข้างตัวบ้าน เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะได้แสงธรรมชาติตลอดทั้งวันช่วยประหยัดไฟได้ด้วยค่ะ และห้องนอนสุดท้ายที่โบพามาชมกันตรงนี้นะคะ จะอยู่ในส่วนของด้านหลังตัวบ้านค่ะ เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชม ห้องนอนที่นี่ก็จะมีหน้าต่างนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยด้านข้าง และก็ด้านหลังของตัวบ้านด้วย ส่วนพื้นที่ในห้องทั้งสองห้องที่พาไปชมกันด้านบนชั้นสองนี้นะคะ พื้นที่กว้างวางเตียงขนาด หก ฟุต และสามารถวางเฟอร์นิเจอร์อย่างอื่นได้แบบเหลือๆเลยค่ะ ห้องน้ำชั้นสองของบ้านหลังนี้กว้างมากๆเลยนะคะ บริเวณชั้นสองจะมีหนึ่งห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ
การเดินทางไปยังบ้านนอกโครงการบึงกุ่ม เริ่มต้นบนถนนฉลองกรุง เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเลียบคลองลำกอไผ่ ขับต่อไปอีก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร เพื่อเลี้ยวขวาเข้าซอยกำนันเย็นอุทิศ สาม ขับตรงต่อไปอีกประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร เพื่อเลี้ยวซ้าย จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
และที่นี่ค่ะ บ้านนอกโครงการบึงกุ่มถูกใจคุณผู้ชมกันบ้างไหมคะสำหรับท่านไหนที่ชม อี พี นี้แล้วอยากจะได้บ้านนะคะ ที่เป็นบ้านในย่านของลาดกระบังค่ะ ถ้าถูกใจสามารถพิมพ์มาสอบถามเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ของเราได้ ที่ทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือว่าที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และเราไม่ได้มีแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ เรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าทั้งบ้านและคอนโดมิเนียมให้คุณได้เลือกอีกมากมายค่ะ ส่วนใครที่อยากจะปรึกษาปัญหาทางด้านสินเชื่อ หรือลองยื่นสินเชื่อ เรามีบริการให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ครั้งหน้าโบจะพาไปชมบ้าน หรือว่าคอนโดมิเนียมที่ไหน ติดตามกันได้ใน อี พี หน้า วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ